สนับสนุนความฮาโดย ธนาคาร่มรวย ฮาช็อปช็อปตอนคุณชายใจเย็น
อ่ะมาเลยร้านนี้เลย
โอ
อาไทย
้พี่
มามาอามตามพี่มา
ครับผม
ครับ
อันดับแรกเลยนะถ้าจะไปแคมป์กันนะมันต้องเตรียมอุปกรณ์เต็นท์เต็นท์นะพี่มีหมดแล้ว
อ่
ครับ
แต่ทีนี้ก็เอาแก้วไปแล้วกัน
า อ่า
คนละใบคนละใบนะ
เอาทำไมล่ะพี่แก้วเราก็ดกจากขวดเลย
ได้พี่
อืมไม่ตกขวดได้ไงเราไปถ่ายงานด้วยเป็นคอนเทนต์ด้วยเดี๋ยวมันติดเข้าไปภาพติดไปโอ้โหออกอากาศทั่วประเทศเราจะเสีย
ไม่รู้เรื่อง อ่ะใช่อะสิ
จะสีอะไรหมายถึงดกนม
เออ
ไปแคมป์เพื่อไปดื่มนม
จ้ะ
อืม
แล้วไทยบ้าปะเนี่ย
มึงนอนอยู่บ้านก็ได้
เออเฮ้ยพี่แต่ที่นี่ที่พาผมมามีให้เลือกหลากหลายมากเลยพี่
ครับสวัสดีครับครับ
สวัสดีครับ
โอ้เจ้าของเหรอสวัสดีครับ
ผมธนาคาร่ำรวยครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
เรามีทั้งแก้วเก็บความเย็นความร้อนครับกระบอกน้ำและแก้วเซรามิกครับขายส่งหนึ่งร้อยใบพร้อมสกรีนโลโก้ครับผม
สกรีนได้ด้วยพี่
เอ้าถ้างี้ก็ดีเลยก็สกรีนชื่อนี่เลยเมทาแคมป์เลยได้ไหม
ได้ครับได้ครับ
เอาไปเลยได้เลย
พี่อาร์ม
เออ
พี่ก็สกรีนโลโก้แล้วก็หน้าพี่ใส่ไปเลยเวลาผู้หญิงมาบ้านจะได้ไม่ต้องแจกเสื้อแล้วแจกแก้วแทน
ทำไม
เหรอ
เขามีสโลแกนด้วยนะ
ว่า
จัดแตกแจกชัวร์เนี่ยสโลแกน
อะไร
พี่อาร์ม
อะไรไม่ต้องพูดเลย ไม่ต้องพูดเลยผมเอานี่พี่
ครับครับ
ผมเลือกได้แล้วผมเอานี่เดี๋ยวผมเอาเอาสามสามใบเผื่อเผื่อพี่พี่ผมด้วย
อืมได้ครับ ได้ ได้ครับได้ครับได้ครับ
เอ ผมสแกนเลยนะ
ครับนี่ครับ
เอ เฮ้ยพี่
ครับ
ล่ม
อ๋อได้เลยครับได้เลยครับได้เลยครับนี่ครับ
อ๋อขอบคุณครับพี่
ครับผม
คนละล่ม
อ๋อครับ
เออ
ได้ได้ครับได้ครับ
เฮ้ย
หนึ่งสองสามได้เลยครับนี่ครับ
เฮ้ยพอดีเลยพี่สามคน
ครับ
อะไรอ่ะ
ล่มคนละแบบ
โอ้ยได้เลยครับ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 นี่ครับมีกี่ร่มพับอันนี้ร่มยาวครับผม
โอ้ เออล่มยาวล่มสั้น พี่หนุ่ย
พี่หนุ่ยพี่หนุ่ยมึงนั่นแหละ
อะไรอ่ะ
ยืนช็อตเป็นชาลีชิปปิ้นเลย
ก็ผมมันล่มคนละแบบคนละอันนะ
มึงหน้าแต่ นี่ตั้งแต่อันแรกแล้ว
เออ
เนี่ยเออเออพี่ธนาใช่ไหมครับ
ครับผม
มันคนละร่มครับเออ
พี่ร้านพี่ร่มเยอะมากเลยนี่พี่ขายร่มด้วยเหรอครับ
ผมหาเรื่องสแกน
ใช่ครับธนาคารรวยเป็นโรงงานผลิตร่มครับขายส่งจำนวนมากครับมีสินค้าพร้อมส่งและให้เลือกได้ทันทีพร้อมสกรีนโลโก้ได้ครับผม
ขายแบบไหนบ้างอะ
ทั้งส่งทั้งปีกครับผม
อ่าดีเลยงั้นผมเอาสามปีกทอดกรอบๆนะครับ
ได้เลยครับ
เออชวนเล่นกันทั้งวันมึงก็ช็อตกันทั้งวันเลยนะ
ก็รู้ว่าช็อต พี่กล้าตีเขาปะล่ะ
อ๋อให้พี่เดินไปตี
ตีเขา
มึงท้าใครเนี่ย
ท้าพี่อะไร
โอ้โหแล้วไม่ชอบไปใครยุด้วย คุณต้องโดนแล้วล่ะ
อ้าวโดนพี่ผมแล้ว
เฮ้ยวันวันนี้วันอะไรวะ
วันพระ
วันพระครับโอ้วันพระพี่ไม่ทำบาป
ทำไมอ่ะ
ไม่เอาไม่เอาพี่ถือศีล ไม่วันนี้คุณรอดนะ
ครับผมครับผม
เอางี้แล้วกันเอางี้แล้วกันเดี๋ยวพวกผมจะซื้อของที่ร้านนี้แล้วกัน
ได้ครับ
แล้วก็เอาร่มไปด้วยแล้วกันพรุ่งนี้ฝนยังไม่หมดปลายฝนต้นหนาว
ถูกต้องถูกต้อง
เสื้อสวยมากนะ
ยุนเจเล จากพวงเบเล
มันไม่ใช่โจ
โจ ตามแยกจำใหญ่
จำใหญ่จำใหญ่
อากิจะโขไป
กอไก่กอไก่
อาเจตจดา
ตับตาตับตา
โตจะโบไปแล้ว
วาย เหลืออะไร
จะขว
เหลือเหลือแต่ผัดไทยกับผัดซีอิ๊ว
เออน้อง
อะไร
ดื่มกันมาหรือเปล่าครับ
ไม่มีครับไม่ดื่มเขายังเด็กอยู่ครับ
อันนี้เขาร้านขายของนะฮะไม่ใช่ร้านขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อะไรคุณมา
โอ้
จะร้องทำไมก็เมื่อกี้ร้องไปแล้ว
เหยียบตีน
อะไรอ่ะ
ไม่อยู่ดีไปเหยียบเขาเฉย
เพี้ยนกันเพี้ยนกัน
นี่น้องเพื่อนกันเหรอ
ครับ
ร้องทำไม
ที่คิวนี่
ตะคิว
เหยียบตีน
ตะคิว
เหยียบตีน
ตะคิวตะคิว
โอ้นี่น้องเป็นคู่ที่น่ารักมากเลยอ่ะ
ใช่ครับเราเป็นเพื่อนกัน
รู้จักกันมานาน
ในวงการนี้ไม่มีใครรักเท่านี้อีกแล้ว
เหรอเหรอ
ได้
มีออสก็ต้องมี
โอ้
ร้องทำไม
เหยียบตีนเขา
พวกกูต้องร้องดิ
กออกดินัด กูต้องร้องไม่ใช่มึง ไอเวรคนเหยียบเสือกร้อง น้องเป็นคู่ที่น่ารักมากเลยนะ
ขอบคุณมากครับพี่ครับเป็นเพื่อนกัน
เอาคุณรู้จักผมด้วยเหรอ
ใช่
ใช่นุ้ยคนนั้นชื่ออะไร
อาม
อ่าคนนี้ชื่ออะไร
ไทย
อ่า
แล้วเนี่ย
เออมุ้ย
มุ้ย
พี่มุ้ย
มุ้ยสวัสดีครับ
มุ้ยพี่มุ้ยเขาขายอะไรเขาขายอะไร
ก๋วยเตี๋ยว
ก่อนที่จะ
ขายก๋วยเตี๋ยวรวยตลอดเป็นก๋วยเตี๋ยวอะไร
ขนมจีน
อ่าต้มจีน
เตี๋ยวเส้นขนมจีน
เตี๋ยวเต็มตีนของเจี๊ยบ
ครับผม
นะครับนี่เขาเคยไปกินก๋วยเตี๋ยวผมแล้ว
เฮ้ยกินปะเนี่ย
จริง
สามจานใช่ไหมที่กินไปอ่ะ
แต่ผมจำได้
เพราะว่าอร่อย
อร่อย
อ่า
จริงจริง
ของดีให้นงให้น้อยไม่เล่นเพราะจริงใจกันจริงๆรักทำอะไรก็ไม่โกรธ
รักกันมาก
ครับผม
เออดีดีมีเพื่อนที่รู้ใจดี
เฮ้ย
เจ็บไหม
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บนะ
แต่หน้าเขาแปลกๆนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 
น้องน้องน้องเพ่เพ่เฮ้ยเพ่หน่อยเร็ว
พี่
พี่
จริงจังนะมือไอออส
พวกผมไปทำนะโกรธไหม
ก็ไม่รู้แต่ว่าสำหรับผมไม่โกรธคุณคิดว่าโกรธไหมล่ะคนอย่างเขาจะโกรธใครเป็น ไม่มี
ไทยลอง
ลอง
ฮะ
อยากรู้
ลอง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 เล่นดู
เลย
โอเค จะบ้าหรือไงอาไทย
อะไรอ่ะ
โอ้ยติงตง
อะไรอ่ะ
ติงตงเล่นกับเขานู่นเออ
ไม่บอกเลย
บ้าบ้าบอไปใต้น้ำเฉียวคุณขา
เล่นกับตัวนู้น
เล่นกับตัวนู้น
โอ้แล้วผมจะไปรู้เลยเล่นกับตัวไหนอ่ะเฮ้ยเพื่อน
เพื่อน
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 ไม่โกรธอ่ะ
ไม่โกรธ
จริงนะ
ไม่จริง
ไม่จริง
ไม่จริง ฮะ ก็แค่สัมผัสร่างกายกัน
เฮ้ยไม่
โกรธไหมเนี่ย
ยิ้มนะเขายิ้มนะ
โกรธไหม
ไม่โกรธ
เออ
ลองไหม
ดีเออลองลองลอง
ไม่โกรธ
มามามานะ
เดี๋ยวนี้ชวนเล่นเองเลยเว้ย
ไม่โกรธ
เฮ้ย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 ไอ้ไอ้หยุด
โกรธไหม
ไม่โกรธนี่
ไม่โกรธ
ไม่โกรธ
ไม่โกรธจิกแรงเลย
นี่เล่นขนาดนี้ยังไม่โกรธอะไรกันอีกเหรอ
ไม่โกรธครับ
ไม่มีน่าเชื่อเลยเฮ้ยเฮ้ยนี่ผมมีอันนี้คนละอันคนละอันลองเล่นดูไหม
สิมา
ถ่ายปัญหาแล้วตีดีกว่าไม่ใช่ตี
เออตีไม่มีเหตุผล
คุณลองทาย
ปลาอะไรอยู่ในกระป๋อง
มันจะป๋อง
อ่ะผิด
เฮ้ยปลาอะไร
อ่ะก็ถูกไง
ปลากระป๋องเปิด ฝา
ผิด
ผิดอะไร
ผิดจะเจ็บไง
เอ้ยอย่างนี้ผมอยากได้ร่มนะครับผมอยากได้เอาร่มหรือเอาแก้วดี
แก้ว
เอาแก้วอ่ะไปหยิบแก้วมาอันหนึ่ง
ได้จ้ะ
อ่า
อะไรฮะ
ถูกแล้ว อันนี้สีอะไรเนี่ย
สีขาว
เออหยิบสีอื่นดีครับ
สีฟ้า
เก่ง
สีอะไร
สีม่วง
เฮ้ย
รู้เขียวรู้สี
เออ
แล้วอันนี้ล่ะครับ
สีแดง
ครับ
แดงแดงไอ้โทนแดงได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เออ นี่แหละ
เป็นจะพู
อะไรนะ
เป็นจะพู
สี
เพชรบูรณ์
สีเดียวกับสบู่
ไอ้สบู่ทองสบู่ทอง
เออพี่ครับพี่ซื้อพวกผมจะได้ซื้อบ้าง
ครับผม
เอาสีอะไร
เอาเอาสีอะไรเลือกมาโอเคนะฮะจบยังไงฮะ
พี่คนละอันเลยเหรอ
ครับผม
ทะเลาะกัน
ไอ้มันเยอะไปหรือเปล่าวะเอาอันเดียวพอ
นี่แหละไม่พอ
เฮ้ยเอาอันเดียวสิ
อันเดียวที่
อ๋อตังมีเหรอวะ
เจี๊ยบ
เอาอันเดียวพอ
เอากระเดียวจะพอได้ยังไง
เอาสองอันเราจะไหวไหมเนี่ยฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไหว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 
ทะเลาะเฮียมาชวนกันเล่นตลก
ที่รักอยากจะได้ร่มมาไหน
ใจเย็น
สีเอาอะไรเลือกได้เลยนะจ๊ะที่รักจ๋า เออเลือกเลยจ้ะเลือกเลยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ซื้อให้นะ
ไม่รู้
เดี๋ยวพี่ซื้อให้นะ
ไม่
แล้วก็
กอดแม่อยู่อะ
อยากจะได้อันไหนเอ้ยน้องลงไปดิ เอออยากได้อันไหนจ๊ะ เลือกได้เลยจ้ะหยิบได้เลยหยิบได้เลยจ้าที่รักแฟนใหม่แฟน
อ๋อพาแฟนมาซื้อ
พาแฟนมาซื้อร่ม
ไม่เชื่อหรอกว่าแฟนอ่ะ
แฟนครับเออ
ไม่เชื่อหรอก
เป็นผัวใหม่ผัวเก่าเขาชื่อตาออดเลิกไปแล้ว
เอาเหรอ
เออ
อันนี้แฟนใหม่
เออแฟนใหม่
แฟนจริงว่าเอา
เออเฮ้ยหลบไป
ไม่หลบ
ทำไมไม่หลบอ่ะ
ไม่หลบอ่ะมันเบิ้ง
เฮ้ยเฮ้ยแฟนใหม่เฮ้ยเดี๋ยวตบทำไมตบทำไม
เฮ้ยพี่พี่พี่ใจล้มล้มใจล้มล้ม
ได้ครับได้ครับได้
เอาเป็นสาม
ทั้งฉากเล่นไม่ยอมโกรธแต่ถ้าเป็นจตุรงค์คนโปรดโกรธง่ายเลยนะอ๋อ